ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยน พ่อพันธุ์นะครับ จับเจ้าฉลามเพชร ขังสุ่มเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าปีก็ยังไม่สุดนะครับแต่ว่าจับ เปลี่ยนพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับ แม่ ลูกโรบินฮูดนะครับ แม่ลูกโรบินฮูด ก็จะเอามาผสมกับ เจ้า ปูนแดงนะครับ นำเข้ามาจาก ของหมอภาพนะครับ สองตัวนั้นนะครับจะเป็นคู่เกิดกันนะครับตัวหนึ่งเป็นฉลามเพชรนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นคู่เกิดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ก็หญ้ารกนะครับ หญ้าค่อนข้างรก ไม่ได้ตัดเพราะว่า จะให้ไก่กินนะครับนี่ตัวนี้คือเจ้าปูนแดงนะครับ ที่นำเข้ามาจากหมอภาพนะครับ แม่ตัวแดงๆแม่นี้นะครับก็นำเข้าจากหมอภาพนะครับ เป็นลูก เจ้าแดงแทงหลังนะครับ ทั้งสองตัวนะครับแต่คนละน่าจะคนละแม่นะครับ ตอนนี้คือผสมสองแม่นี้อยู่นะครับแต่ผมปล่อยผสมแบบธรรมชาตินะครับ นี่นะครับสวยนะครับสีแดงนะครับตาดำ อันนี้คือบรรยากาศที่ ซุ้มนะครับที่สวนนะครับ ไม่ตัดหญ้านะครับไม่ตัดหญ้านะครับปล่อยให้ไก่กินนะครับ ตอนนี้ ไก่เล็ก ที่อยู่ในล็อกก็ยังไม่ปล่อยออกมานะครับถ้าปล่อยออกมาก็คงหญ้าก็น่าจะ หมดนะครับ ด้านหลังก็หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เป็นสวนมะนาวนะครับ มะนาว อันนี้คือ บรรยากาศนะครับ ผมปล่อยนะครับมันก็จะขึ้นเล้าตรงนู้นนะครับ ชุดที่ปล่อยนะครับ อันนั้นจะเป็นล็อก ขังผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็จะมีผสมอีกครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็น ล็อกอนุบาลมีอยู่หกล็อกนะครับยัง วันนี้ยังไม่เข้าพาเข้าไปดูนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะรกนะครับ รกนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ ไว้ ขังไก่ไก่หนุ่มนะครับแต่ตอนนี้ไก่หนุ่มเราไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับค่อนข้างรกอยู่นะครับยังไม่ได้เก็บนะครับ ก็ขอบคุณครับ